สนับสนุนโดย Gigabyte เอ็ม เอส ไอ Component Acer เอ็ม เอส ไอ Gaming Notebook และ ASUS
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา ไอ ที Reborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะเมมีเมนบอร์ดจะมาแนะนำกันหนึ่งรุ่นนะคะ จากทาง Gigabyte ค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามถึงกันเข้ามานะ กับตัวนี้เลย Gigabyte แซด สอง เจ็ด ศูนย์ เอ็กซ์ Ultra Gaming ค่ะ คือต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยเมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าเว็บไซต์ ไอ ที Reborn ของเราเนี่ยเป็นเว็บที่มีรีวิวเมนบอร์ดของ Gigabyte เนี่ยเยอะที่สุดในโลกเลยค่ะ เรียกได้ว่าแทบจะครบทุกรุ่นเลยนะ แล้วก็ครบทุกซีรีส์ด้วย ไล่มาเลยค่ะ ตั้งแต่ซีรีส์เล็กสุดอย่างตัว Ultra Durable นะคะ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบการทำงานที่เสถียรค่ะ อยากได้เมนบอร์ดที่มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยู่ในงบประมาณที่จำกัดก็ต้องรุ่นนี้เลยแหละหรือว่าจะเป็นเมนบอร์ดในระดับ High End ค่ะ ในซีรีส์ Aorus นะคะ ที่ Gigabyte เนี่ยเขาเพิ่งมีเปิดตัวไป ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Intel เอง หรือว่า เอ เอ็ม ดี ด้วยค่ะ แล้วก็มาถึงซีรีส์ที่อยู่กับเราในวันนี้นะคะ ก็คือซีรีส์ Gaming นั่นเองค่ะ ก็สำหรับเกมเมอร์นะคะ ในระดับ Mainstream เนี่ยแหละ อยากได้อะไรที่มันครบครบดีไซน์สวยงาม แล้วก็งบประมาณเนี่ยจับต้องได้ด้วยนะคะ และตัวที่อยู่กับเราในวันนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ท็อปที่สุดแล้วในซีรีส์นี้นะคะ ก็คือตัว Ultra Gaming นั่นเองค่ะดีไซน์ด้านหน้ากล่องของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับสีสันที่เป็นเอกลักษณ์ในซีรีส์นี้อย่างตัว อาร์ จี บี Fusion ค่ะ แล้วก็มีชื่อรุ่นนะคะ อยู่ด้านล่าง นี่จะได้ไม่ซื้อกันผิดรุ่นนะ ส่วนด้านหลังกล่องค่ะ ก็จะเป็น Key Feature ของเมนบอร์ดตัวนี้นะคะ หลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของความสวยงามที่มาพร้อมกับตัว อาร์ จี บี Fusion เรื่องของระบบเสียงนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของระบบระบายความร้อนด้วยที่มาพร้อมกับ Smart Fan ห้า ค่ะ รวมไปถึงการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ ที่มี Intel Gigabit LAN แล้วก็มี C-Force มาให้ด้วยนะคะ อ่ะ หน้าตาของเมนบอร์ดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้ค่ะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ คือพอรีวิวเมนบอร์ดที่มันสามารถโชว์แสงไฟได้เลยเนี่ย ตัวเมย์ก็จะออกช้ำเลือดช้ำหนองหน่อยนะ เขียวๆม่วงๆหน่อย อ่ะ เดี๋ยวมาดูดีไซน์ของมันกันค่ะ เมนบอร์ดตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับ form factor แบบ เอ ที เอ็กซ์ ค่ะ พี ซี บี เนี่ยเป็นแบบสี่ layer นะคะ แล้วก็สีของมันจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นสีดำด้านค่ะ ตัว Heat Sink อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะ แต่ว่าเขาก็จะแฝงลูกเล่นเอาไว้ด้วยเรื่องของไฟ อาร์ จี บี Fusion เนี่ยแหละค่ะ ที่มีกระจายอยู่ทั่วทั้งเมนบอร์ดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Heat Sink ชุดภาคจ่ายไฟ ซี พี ยู ค่ะ ตรงสล็อตแรมนะคะ แล้วก็ตรงนี้พิเศษเลย Swappable Overlay ค่ะ ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนมันได้ด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนลายกราฟิกตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็แถบทั้งสองฝั่งตรงนี้นะคะ นี่ก็มีไฟ อาร์ จี บี มาให้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็จุดสุดท้ายเลยก็คือตรงบริเวณของ expansion slot ค่ะ ก็จะทำให้เมนบอร์ดของเรานะ มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้น คือไม่ว่าคุณจะเป็นเกมเมอร์สายดำแดงดำเขียวดำฟ้า คุณสามารถปรับแต่งได้หมดเลยค่ะ แต่ว่านี้เนี่ยสี default ที่เขาให้มา มันก็จะวิ่งวน loop ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเจาะทีละส่วนกันค่ะ ในส่วนของ Heatsink ชุดภาคจ่ายไฟ ซี พี ยู นะคะ เขาก็ใช้เป็นอลูมิเนียมสีดำด้านแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลวดลายเนี่ยมันจะเป็นลายปัดเสี้ยนนะคะ ส่วนตัว cover ของ Back I O Panel ค่ะ จะเป็นพลาสติกสีดำ แล้วก็มีนี่เลยโลโก้ Gigabyte นะคะ ถัดลงมาด้านล่างตรงนี้ค่ะ Heatsink Chipset นะคะ ก็เป็นอลูมิเนียมสีดำด้วยเหมือนกัน เป็นลายปัดเสี้ยน ตรงบริเวณนี้เป็นโลโก้ Gigabyte Gaming ค่ะ ส่วน Socket ซี พี ยู ที่เขาให้มาค่ะ เป็น แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะคะ ก็คือจะรองรับทั้งตัว Skylake แล้วก็ Kaby Lake ด้วยค่ะ ได้ตั้งแต่ Pentium Celeron นะคะ ไปจนถึงตัว ไอ เจ็ด เลย ส่วนตัวชุดภาคจ่ายไฟ ซี พี ยู นะคะ เขาก็มีมาให้ทั้งหมดเนี่ย เจ็ด เฟสค่ะ แล้วก็ capacitor ที่ใช้เนี่ยเป็นแบบ Durablack Solid Cap ด้วยนะ ก็คืออันนี้จะเป็นหนึ่งในมาตรฐาน Ultra Durable ของ Gigabyte เขาค่ะ ก็จะได้ในเรื่องของความแข็งแรงทนทาน แล้วก็การจ่ายไฟที่เสถียรด้วยค่ะ สล็อตแรมค่ะ มีมาให้ทั้งหมดเนี่ย สี่ สล็อตนะคะ เป็น ดี ดี อาร์ สี่ แบบ Dual Channel ค่ะ ความจุสูงสุดเนี่ยได้ถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์นะ ส่วน bus เนี่ยได้ตั้งแต่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม แล้วก็สามารถ Overclock ได้อยู่ที่ สามพันแปดร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์เลยค่ะ ตัวนี้นะรองรับเทคโนโลยี เอ็กซ์ เอ็ม พี จากทาง Intel ด้วยค่ะ แล้วทุกสล็อตของเขานะคะ ก็จะมีตัว Armor มาให้ค่ะ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับมันนะ แล้วระหว่างสล็อตนี่อย่างที่เมย์บอกไปค่ะ ก็จะมีไฟ อาร์ จี บี Fusion นะคะ ไล่เรียงกันมาแบบนี้ดูสวยงามเลยค่ะ มาต่อกันที่ expansion slot ค่ะ ซึ่งเขามีมาให้ทั้งหมดเนี่ย หก สล็อตนะคะ เป็น พี ซี ไอ Express เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย สาม สล็อตค่ะ เป็นแบบปลายปิดแบบนี้นะ แล้วก็เป็นสล็อตยาวอีก สาม สล็อตค่ะ ตัวนี้นะคะ ความเร็วจะอยู่ที่ เอ็กซ์ สิบหก เอ็กซ์ แปด แล้วก็ เอ็กซ์ สี่ ค่ะ แล้วมันก็รองรับการทำงานแบบ multi-card ด้วยนะคะ ทั้ง สอง way เอส แอล ไอ แล้วก็ สาม way Crossfire ค่ะ และสองสล็อตนี้นะคะ เขาก็มี armor มาให้ด้วยค่ะ เพื่อรองรับน้ำหนักของการ์ดที่มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็บริเวณนี้มี เอ็ม ดอท ทู มาให้อีกหนึ่งสล็อตค่ะ ใส่ เอส เอส ดี ได้เนี่ย สี่ ขนาดเลยนะ ไล่มาตั้งแต่ สี่สิบสอง หกสิบ แปดสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรค่ะ ในส่วนของ storage ค่ะ นอกจากเขาจะมี เอ็ม ดอท ทู มาให้หนึ่งสล็อตแล้วนะคะ เขาก็ยังมีพอร์ต ยู ดอท ทู มาให้อีกหนึ่งพอร์ต SATA Express อีก สอง พอร์ตค่ะ แล้วก็ SATA สามจุดศูนย์ อีกทั้งหมด หก พอร์ตนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ย สี่ แล้วก็ตรงนี้อีก สอง และตรงบริเวณนี้ค่ะ เขาก็มีพอร์ตสำหรับรองรับการเสียบการ์ด Thunderbolt มาให้อีก หนึ่ง พอร์ตนะคะ รวมไปถึงนี่ด้วยเลย ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง ค่ะ สามารถต่อไปที่หน้าเคสได้อีก สอง พอร์ต ส่วนระบบเสียงของเมนบอร์ดตัวนี้ค่ะ ก็มาพร้อมกับชิปเซ็ต Realtek เอ แอล ซี หนึ่งสองสองศูนย์ นะคะ ที่มีเทคโนโลยี Amp Up Audio ด้วย แล้ว capacitor ที่เขาเลือกใช้ค่ะ ก็เป็นแบบ Audio Grade ทั้งหมดนะคะ มีการแยกลายปริ้นออกมาอย่างชัดเจน เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนค่ะ แล้วก็นี่มีไฟ อาร์ จี บี Fusion ด้วยนะคะ และถัดมาตรงบริเวณนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัว อาร์ จี บี Header ที่เราสามารถต่อไฟ อาร์ จี บี เพิ่มได้ และสุดท้าย Back I O Panel ค่ะ พอร์ตแรกสุดเป็น พี เอส ทู สำหรับเมาส์และคีย์บอร์ด ยู เอส บี DAC Up มีมาให้ สอง พอร์ต พอร์ต ดี วี ไอ ดี ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen สอง ค่ะ มีมาให้ สอง พอร์ตเลยนะคะ ทั้งแบบ Type A แล้วก็ Type C เลย ถัดมาตรงบริเวณนี้ค่ะ ก็ยังมี ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง มาให้ใช้งานอีก สอง พอร์ต พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะ ตัวนี้รองรับการต่อจอสูงสุดที่ สี่ เค นะคะ แล้วก็อยู่ที่ refresh rate ยี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ค่ะ พอร์ต แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า มีมาให้ หนึ่ง พอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ค่ะ มีมาให้อีก สอง พอร์ต แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ เป็น Audio Jack และ Digital Optical ก็ได้เห็นรูปร่างหน้าตาของเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้กันไปแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ ในกล่องเนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์ bundle มาให้ด้วยค่ะ เซตแรกเลยนะ จะเป็นนี่เลย สมุดชุดคู่มือ แล้วก็แผ่น ดี วี ดี Driver ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นสาย SATA สีดำแบบนี้ค่ะ มีมาให้ทั้งหมดเนี่ย สี่เส้น G Connector มีมาให้ หนึ่ง ชิ้น และสุดท้ายค่ะ เป็นฝาหลัง Back ไอ โอ Panel นะคะ สีดำสนิทแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังเป็นฟอยล์โฟม มีมาให้อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้า BIOS ของเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้กันบ้างค่ะ และนี่ก็คือหน้า BIOS ของ Gigabyte แซด สอง เจ็ด ศูนย์ เอ็กซ์ Ultra Gaming ค่ะ ก็มาในธีมสีดำแดงแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นธีมสีของเมนบอร์ด แซด สอง เจ็ด ศูนย์ ของเขาเนี่ยแหละ แล้วอันนี้นะคะ ก็ยังมาในรูปแบบที่ใช้งานง่ายเหมือนเดิมค่ะ มีแถบเมนูมาให้เราใช้งานด้านบนแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีลูกเล่นอย่างหนึ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาค่ะ ก็คือนี่เลย แถบด้านข้างตรงนี้นะคะ พอเราเอาเมาส์มาชี้เนี่ย มันก็จะบอกรายละเอียดของ ซี พี ยู แรม แล้วก็ไฟเลี้ยงค่ะ นี่ อย่างหน้า เอ็ม ไอ ที นะคะ ก็สำหรับคนที่จะ overclock คุณต้องเข้ามา setting ที่เมนูนี้แหละ System นะคะ ก็จะเป็นการปรับตั้งค่าวันที่เวลา แล้วก็ภาษานะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัว System Information ค่ะ นี่เป็นชื่อรุ่นนะ เป็น BIOS ไอ ดี แล้วก็ BIOS Date ค่ะ แท็บต่อมานะคะ หน้า BIOS ก็สำหรับการเซตค่า Boot Priority นะคะ ว่าจะให้ boot จากตัวไหนก่อน แล้วก็สามารถปรับตั้งค่า Mouse Speed ได้ด้วยนะ ใครที่ชอบบ่นว่า โอ้โห เวลาเข้ามาใช้หน้า BIOS แล้วมันนวงนวง คุณปรับที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ Peripheral นะคะ เป็นการปรับตั้งค่าอุปกรณ์เชื่อมต่อต่างๆ ค่ะ นี่อย่าง NVMe Configuration นะคะ ก็มาปรับได้ที่หน้านี้เลย ส่วนตัว Chipset อ่า ก็จะเป็นการเปิดปิดการทำงานของชิปต่างๆ บนตัวเมนบอร์ดค่ะ อย่างตัว Internal Graphic หรือว่า Audio Controller นะคะ ต่อมา Power ค่ะ อันนี้จะเป็นการตั้งค่านะคะ การเปิดปิดเครื่อง เลือกได้ว่าเราเนี่ยจะเปิดปิดเครื่องผ่านทางคีย์บอร์ด ผ่านทางเมาส์ มาปรับที่หน้านี้ได้เลยค่ะ แล้วก็พอเราปรับได้ค่าที่เราถูกใจแล้วนะ คุณก็มาที่เมนูนี้ค่ะ Save and Exit นะ หรือว่าใครที่ปรับอะไรไปก็ไม่รู้ โอ้โห อยากจะกลับมาเป็นที่ค่าเดิม คุณมาที่ตรงนี้เลยค่ะ นี่สามารถ save profile ได้ด้วยนะคะ เวลาที่เรา overclock เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็นโหมดแรกนะคะ ก็คือ Classic Mode ต่อมาค่ะ Gigabyte เนี่ยเขามีมาอีกโหมดหนึ่งให้เราใช้งานง่ายๆ ก็คือตัว Easy Mode นั่นเอง นี่ ในหน้า Easy Mode ค่ะ มันก็จะแบ่งออกมาเป็นแต่ละช่องแบบนี้นะคะ ช่องแรกสุดค่ะ จะเป็น Information นะคะของ System ที่เราติดตั้งลงไป อย่างชื่อรุ่น Mainboard นะคะ ซี พี ยู ที่เราติดตั้ง อย่างวันนี้เนี่ยเมย์ใช้เป็นตัว ไอ เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อย เค ค่ะ ก็สัญญาณนาฬิกาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะคะ แรมติดตั้งไปเนี่ย สิบหก กิกเลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะบอกเลยนะว่าเราเนี่ยติดตั้งไปที่สล็อตไหนบ้างค่ะ อย่างอันนี้เนี่ยก็สล็อตที่ สอง แล้วก็สล็อตที่ สี่ นะคะ สามารถเปิดปิดการทำงานของ เอ็กซ์ เอ็ม พี ได้ด้วย นี่แค่คลิกแบบนี้ค่ะ ง่ายมากๆนะ ต่อมาค่ะ เป็นตัว Boot Sequence นะ คือพอคุณคลิกเข้ามาเนี่ยสามารถใช้เมาส์เลื่อนได้เลยค่ะ นี่กดค้างไว้ที่ตัวมันนะ แล้วคุณก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แบบนี้เลยค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ ค่อนข้างสะดวกเลย ต่อมาค่ะ อุณหภูมิ ซี พี ยู นะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศาเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นไฟเลี้ยง ซี พี ยู แล้วก็อุณหภูมิของเมนบอร์ดนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นตัว SATA Information ค่ะ เราติดตั้งตัว Hard Disk อะไรไปนะคะ มันก็จะโชว์ที่ตรงนี้แหละ แล้วก็นี่เลยเป็น Fan Profile ค่ะ คือถ้าคุณติดพัดลมเข้าไปเนี่ยครบทุกตัวนะ มันก็จะโชว์ให้หมดเลยค่ะ แต่ว่าอย่างตอนนี้เนี่ยเมย์มีแค่เฉพาะตัวพัดลม ซี พี ยู นะคะ ก็รอบหมุนของพัดลมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ รอบต่อนาทีค่ะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นตัวที่เขาออกแบบมาเพื่อเราเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายๆ ก็คือตัว Easy โอ ซี ค่ะ สามารถเลือกโหมดการทำงานให้กับเมนบอร์ดเราได้เลยนะว่าเฮ้ยเราจะให้มันทำงานแบบไหนค่ะ อย่างตัว normal เนี่ยมันจะปรับทั้งเรื่องของการประหยัดพลังงาน เรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็ความเงียบเนี่ยให้ balance กันหมดนะ แต่ถ้าเราปรับเป็น performance นี่อันนี้ก็คือจะบอกว่าไม่สนใจและเรื่องประหยัดพลังงานนะคะ เอาแค่แบบว่าโอ้โหให้ performance มาสุดแบบนี้เลย แล้วก็อันสุดท้ายค่ะเป็นตัว saving นะคะ ก็จะเน้นไปที่เรื่องของการประหยัดพลังงาน ก็อาจจะลดประสิทธิภาพของมันลงมาหน่อยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะสามารถเปิดปิดการทำงานของ Intel Rapid Storage ได้ค่ะ สุดท้ายเลยเป็นตัว Smart Fan ห้า นะคะ พอคลิกเข้ามา นี่ เราสามารถที่จะปรับตั้งค่ารอบหมุนของพัดลมได้นะคะ สามารถมอนิเตอร์อุณหภูมิได้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เขาจะมีเซ็นเซอร์เนี่ยกระจายอยู่ทั่วเมนบอร์ดเนี่ยหกจุดเลยนะ แล้วมันก็จะบอกเลยค่ะว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับการรีวิว Gigabyte แซด สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ Ultra Gaming ของเราในวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่กำลังมองหาเมนบอร์ดที่อยู่ในช่วงราคาสักประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะ แล้วมีดีไซน์แบบดูหล่อดูดุดันเลยแหละ แล้วก็มาพร้อมกับลูกเล่นไฟ อาร์ จี บี Fusion นะคะ ที่เราสามารถปรับแต่งได้แบบอิสระเลยนะ มี Swappable Overlay ด้วย อันนี้เนี่ยคุณอยากจะเปลี่ยนลายเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรยังไงเนี่ยทำได้หมดเลยง่ายๆนะ ไปให้ที่ร้านอะคริลิกเนี่ยเขาทำให้ค่ะ หรือว่าคุณจะซื้อแผ่นอะคริลิกมาแล้วมาลองเล่นเองเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เรื่องของฟีเจอร์เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ย Gigabyte เขาก็ใส่มาให้เพียบเลยนะคะ ตัวนี้รองรับเทคโนโลยี วี อาร์ ด้วย แล้วก็รองรับเทคโนโลยี Intel Optane ด้วยค่ะ ที่จะเป็น เอส เอส ดี แห่งโลกอนาคตมาเลยอะนะ ส่วนเรื่องราคาค่าตัวของเขาค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้า พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Gigabyte นะคะ ที่ส่งเมนบอร์ดตัวนี้มาให้เรารีวิวค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ เทปหน้าค่ะเมย์จะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ